โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ช่วงกรุงเทพ-นครราชสีมา ระยะทาง 250.77 กิโลเมตร มีจุดเริ่มต้นจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงสถานีปลายทางนครราชสีมา แบ่งการก่อสร้างงานโยธาเป็น 14 สัญญา ความคืบหน้าล่าสุด ณ เดือนตุลาคม 2565 มีดังนี้ ก่อสร้างแล้วเสร็จ 1 สัญญา คือช่วงกลางดง ปางอโศก ระยะทาง 3.5 กิโลเมตร อยู่ระหว่างการก่อสร้าง 10 สัญญา ได้แก่ ช่วงสีคิ้ว กุดจิก ระยะทาง 11 กิโลเมตร ผลงาน 95.42% งานอุโมงค์มวกเหล็กและลำตะคอง ระยะทาง 12.23 กิโลเมตร ผลงาน 4.38% ช่วงบันไดม้าลำตะคอง ระยะทาง 26.10 กิโลเมตร ผลงาน 14.50% ช่วงลำตะคองสีคิ้ว และช่วงกุดจิก โคกกรวด ระยะทาง 37.45 กิโลเมตร ผลงาน 41.08% ช่วงโคกกรวด นครราชสีมา ระยะทาง 12.38 กิโลเมตร ผลงาน 2.40% ช่วงดอนเมืองนวนคร ระยะทาง 21.80 กิโลเมตร ผลงาน 0.09% ช่วงนวนครบ้านโพ ระยะทาง 23 กิโลเมตร ผลงาน 4.47% ศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อย ผลงาน 0.017% ช่วงพระแก้ว สระบุรี ระยะทาง 31.60 กิโลเมตร ผลงาน 0.15% ช่วงสระบุรีแก่งคอย ระยะทาง 12.99 กิโลเมตร ผลงาน 29.69% ยังไม่ลงนาม 3 สัญญา ได้แก่ ช่วงแก่งคอย กลางดง และปางอโศก บันไดม้า ระยะทาง 30.21 กิโลเมตร ช่วงบางซื่อ ดอนเมือง ระยะทาง 15.21 กิโลเมตร และช่วงบ้านโพ พระแก้ว ระยะทาง 13.30 กิโลเมตร นอกจากการก่อสร้างงานโยธาแล้ว ในส่วนของสัญญางานระบบราง ระบบไฟฟ้าและเครื่องกล รวมทั้งจัดหาขบวนรถไฟ และจัดฝึกอบรมบุคลากร ได้ลงนามสัญญาเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2563 ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินงานตามสัญญา โดยนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้มอบนโยบายให้การรถไฟแห่งประเทศไทย โดยนายนิรุตมณีพันธ์ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย เร่งรัดและติดตามการก่อสร้าง รวมถึงแก้ปัญหาต่างๆ เพื่อให้สามารถเปิดให้บริการได้ตามแผนงานที่วางไว้ คือภายในปี 2570 เมื่อโครงการนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการ จะใช้เวลาเดินทางจากสถานีต้นทาง คือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงสถานีปลายทางนครราชสีมาเพียง 90 นาที นับเป็นหนึ่งโครงการสำคัญที่กระทรวงคมนาคม โดยการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้มุ่งมั่นดำเนินงาน เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่จะกระจายการเติบโตทางเศรษฐกิจไปยังภูมิภาค ตามยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชนต่อไป